เหมือนคนบ้าพี่เข้าใจไหมเมื่อกี้เพลงขึ้นสามคน
ลองดูก่อนถ้าอันนี้ก็
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยอะไรวะ ใช้เท่าไหร่
ตัวก็เตี้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยว
ว่า
เอาล่ะ ทีนี้ ตกลงกันได้แล้วใช่ไหม
Can you feel the love tonight จำ
เอาแหวนขึ้นมา
คู่กัน
แหมดีอย่างนี้แล้วให้วงให้แบบขอแหวนบ้างขอแหวนขอแหวนน้องอีกคนไปไหนอะขอแหวนขอแหวน
เคยฟังแค่เอาง่ายๆนะ Lion King อ่ะ ก็ฟังแค่ Can you feel the love tonight tonight แล้วก็จบ
เดี๋ยว
อ๋อแต่น้องน้ำเคยร้องอมพระอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เคย
บอกแล้วว่าให้มาอยู่กับพี่
อยากร้องมานานแล้วแต่ไม่ได้ร้อง
เราเล่นสองคน
เพลงอื่น
แต่ข่าวมาของกลุ่มใจใช่ไหมพอเพลงล็อกขึ้นมาตอนพวกพี่ก่อนเข้าห้องเพลงกันสามคนพี่น้ำพี่คิวพี่ปอน มันเล่นได้เว้ยพี่สามคนอะ
พี่สังเกตว่ากลุ่มพวกผมเป็นกลุ่มขี้เกียจเว้ยกลุ่มพี่กับกลุ่มขยันเด็กหน้าห้อง